สวัสดีค่ะพี่น้อง แม่น้อยบ่อยากออกมาเว้าดอก แต่ในเมื่อมันบ่จบ มันก็ต้องเว้าต่อ แม่น้อยบ่เข้าใจว่า คิดจั่งใด เรื่องราวมันเกิดจากไผ เกิดจากเฮาไปตอบเม้นต์แม่นบ่ เฮาเป็นเจ้าของคลิป เฮาไปตอบเม้นต์ ก่อนเฮาสิตอบ เฮาควรสิบอกเขาเด้ว่า เออ เฮาเคยได้เงินจากเขาจั่งซั้นจั่งซี้ เฮาเคยได้อันนั้นอันนี้ ตลอดระยะเวลานี่ก็สังเกตเบิ่ง เขาก็จะเว้าประมาณว่าเฮาบ่ให้นั่นแหละ เขาเลี้ยงแบบ พี่น้องไปเบิ่งคลิปเขาแล้วกัน ว่าเขาพูดประมาณใด แต่มื้อนี้ก็บ่จบค่ะ คือบ่ออกมาเว้าล่ะคะ คือบ่ออกมาเว้า แล้วอีที่สิมันเสือกนี่ก็เสือกเสือก เบิ่งชื่อมันค่ะ บ่เข้าใจค่ะ หวังดีหรือเสือกคะ สงสารอาอ้อยจัง เดี๋ยวเด้อ สงสารอาอ้อยจัง ทำทุกอย่างอีก แถมต้องดูแลลูกคนอื่นที่ไม่ใช่ลูกตัวเอง ถ้าอาอ้อยต้องแก้ ก็ต้องเห็นแก่ตัวบ้างนะคะ ถ้าเกิดเป็นอาอ้อย เป็นอะไรไป อาอ้อยจะลำบาก ถามว่ามันบ่เกี่ยวกับครอบครัวข้อย แต่ว่าบ้านหลังนั้นเพิ่นบ่ได้เลี้ยงหลาน เพิ่นบ่ได้เลี้ยงปังปอนกับบีบีแค่สองคน คนที่บ่แม่นหลานเพิ่นยังเลี้ยงให้การศึกษาได้เลย ถ้าเพิ่นสิมาคิดเรื่องบุญคุณหรืออิหยังนะคะ แต่บ่เข้าใจว่ามันเกิดขึ้นจากอิหยัง อันนี้ก็บ่เข้าใจค่ะนะคะ บาดนี้ก็มีแฟนคลับเพิ่นเข้าไปตอบว่า ลูกคนอื่นเป็นหลานของอาอ้อยไม่ใช่เหรอ แล้วครอบครัวเขามาเขียนว่าทิ้งลูกไปตอนลูกอายุ 7 ขวบกับ 11 ปี ทำไมไม่ถามว่าใครดูแลลูกสองคน ดูแลแค่ 5 ปี ทำเป็นคุยใหญ่อีน้อย ขอโทษนะคะ ไผเป็นคนเว้ากับลูกว่าบ่ให้ลูกสนใจแม่ ถ้าจะเล่นกันบ่จบนะคะ ฉันจะเอาข้อความที่บีบีส่งข้อความหาพ่อหลังจากเรื่องเกิดขึ้นเมื่อคืน ออกมาให้พี่น้องเบิ่ง และจะได้รู้ความจริงว่า การที่ข้อยบ่ติดต่อลูก ข้อยทิ้งลูกไปตอนนั้นที่ข้อยส่งเสียเงินไปก็แบบนี้ล่ะค่ะ แบบนี้ล่ะ ปัญหามันหลาย ข้อยเคยบ่ส่งเลยค่ะ บ่ส่งย้อนหยังคะ พี่น้องเบิ่งเอาค่ะ ชอบให้ออกมาประจานอยู่ตรงโซเชียล มันม่วนบ่คะ มันได้เรตติ้งบ่คะ มันบ่ได้ มันเป็นความสุขของชาวบ้าน คิดสิ เดี๋ยวเพิ่นมาเว้าอีกนะ เดี๋ยว เขาก็บอกแล้วว่าสิเอาไปไว้สถานพยาบาลรายเดือนกับพ่อคนละครึ่ง เสือกบ่จบอีกอีนี่ ให้อาอ้อยออกมาเว้าติล่ะ ออกมาเว้าติล่ะ แล้วก็เว้าความจริงเด้อ ข้อยเข้าไปเม้นเด้อ เราว่าไม่เกี่ยวนะ จะออกคนละครึ่ง แต่อ้อยก็ต้องออกมารับผิดชอบเลี้ยงลูกคนอื่น อ่ะ ถ้าลูกคนอื่นเลือดครึ่งหนึ่งก็เป็นของครอบครัวเขาบ่ ครึ่งหนึ่งเป็นของข้อย มีปัญหาก็ไปคุยกับอ้ายเจ้าติล่ะ เจ้าเลี้ยงบ่ได้เจ้าก็บอกอ้ายเจ้าเอาลูกเจ้าหนีติล่ะ เออ เป็นหยังบ่คุยกับอ้ายเจ้าของ มีอิหยังก็โยนขี้ให้แต่อดีตสะใภ้ แล้วเจ้าสิให้ข่อยไปใส่ใจเลี้ยงดู หรือว่าข่อยรับผิดชอบอิหยังมากมาย ในเมื่อเจ้าว่าข่อยเป็นคนอื่น ข่อยก็คือคนอื่นไง คนอื่นก็เฮ็ดหน้าที่ความเป็นแม่ของลูกแค่นั้นเอง เป็นแม่ของหลาน แล้วข่อยไม่รับผิดชอบตรงไหน ข่อยก็บอกความรับผิดชอบของข่อยไปหมดแล้ว ออกมาพูดสิ แล้วพูดความจริงนะ ข่อยจะตอบให้ได้เป็นข้อๆ เลย มากกว่าทำแค่นี้เองให้ 5,000 จ้ะ แล้วมึงสิเอาเท่าไหร่คะ มึงมาสาระแนตอบเองนะ มึงสิเอาเท่าไหร่คะ มากกว่า 5,000 ก็บ่ได้เลย มึงเห็นครอบครัวอื่นเขาบ่ บ่ได้เลยก็มี อ่ะ ถ้ามึงอยากได้หลาย มึงก็ให้เขาไปคุยกับอ้ายเขาติล่ะ คนละเคิ่งกับกูติล่ะ ก็จ่ายตรงกันนะ ผ่านบัญชีกลางให้เห็นๆ ไปเลย เอาบ่ล่ะ เออ มึงนี่เสือกเรื่องของคนอื่นยังบ่พอนะ เอาชีวิตของมึงน่ะไปเก็บแล้วไปเสือกเรื่องของครอบครัวมึงให้มันจบ เก็บความหวังดีมึงไว้เลย แม่น้อยเลยตอบเมื่อกี้นี่ ออกมาสิ ออกมาตอบทุกข้อที่ออกมา เว้าความจริงนะ ไม่เกี่ยวยังไง จะให้แต่คนเป็นแม่จ่ายร้อยเลยเหรอ พอมันก็มีคิดติละสมอง เก็บความคิดน่ะไปไว้กับครอบครัวคุณมั่งนะคะ เกินไปแล้วนะคะ มันมีอีกเยอะแยะนะ ข้อความที่บีบีส่งให้เบิ่งมื้อนี้ ที่คุยกับพ่อล่ะ พ่อว่าจั่งใด แล้วความจริงมันเกิดขึ้นจากอิหยัง ว่าข่อยบ่ดูแลลูก ความจริงเนี่ย ลูกกับพ่อเขารู้กันอยู่ แม้กระทั่งพวกอาๆ ก็รู้ สาเหตุเกิดจากอะไร คุณจะมาพูดเอาดีเฮ็ดหยัง ถ้าเว้าเอาดีน่ะ ก็ได้ ถ้าเธอสิมาฆ่ากันทางโซเชียล เธอม่วนบ่ เอาเรื่องครอบครัวออกมาเว้านี่ ไผเป็นคนเริ่ม มันบ่แม่นเทื่อนี้เทื่อเดียว กี่ครั้งแล้วที่คุณทำ กี่ครั้งแล้ว บ่เว้า แฟนคลับเข้าใจฉันผิด ฉันก็บ่เว้า ฉันคิดว่าแฟนคลับสักมื้อหนึ่งเขาก็สิฮู้ เอ้า ถ้าเลี้ยงบ่ได้ก็เอาไปติล่ะสถานพยาบาล บ่ซั้นก็พู้นเอาไปโพสต์วัด บอกพ่อมันเอาไปโพสต์วัด ทุกสิ่งทุกอย่างนี่สิมาบีบเอาแต่นำแม่ใหญ่น้อยบ่ ถามแหน่ ฉันเลี้ยงหรือฉันบ่เลี้ยง ปัญหาข้างในคุณฮู้กันเอง แม่น้อยมีปัญหากับครอบครัวนี้บ่แม่นมีเพิ่งมี อย่าให้แม่น้อยเว้าหลายกว่านี้ มันสิเป็นการสาวใส่เกม มันสิเป็นการสาวใส่แล้วมันบ่แม่นเรื่องดี อย่างน้อยๆ แม่น้อยก็สงสารความรู้สึกของย่า ถึงลาวสิเป็นจั่งใดลาวก็เป็นย่า อุตส่าห์พยายามเก็บความรู้สึก อยากฮู้ความรู้สึกบีบีบ่ ว่าตอนนี้คิดจั่งใด มันเกินแล้ว เกินที่จะรับรู้ อยากเลาะ อยากบีบจนว่าหลานนี่อีกคนหนึ่งต้องฆ่าตัวตาย เพราะปัญหาที่อีลุงตุงนังบ่ได้เว้าขู่ แต่เว้าถึงว่า มันบ่แม่นการขู่ การออกมาอธิบายเนี่ย มันมีความสุขบ่ อยากให้เว้าหมดบ่ว่าจั่งใด ไผเป็นจั่งใดในครอบครัว อยากให้เว้าขนาดนั้นเลยเหรอ สิมาเว้าเฮ็ดหยัง แต่ละคนก็มีความผิดความดีความชั่ว บ่ได้ลื่นกัน กล้าเว้าอยู่บ่ว่าเจ้าของดี 100% ทั้งหมด คนในนั้นน่ะ ดีทั้ง 100% บ่มีความผิด หรือบ่มีอิหยังเลย กล้าเว้าบ่ล่ะ ออกมาเว้าติล่ะ ออกมา ออกมาชี้แจงในยูทูบ ออกมา ถ้าแน่จริงออกมา อัดคลิปใส่กันจั่งซี้แหละ มื้อต่อมื้อไปเลย ช็อตต่อช็อตไปเลย เอาบ่ ม่วนบ่ สาวใส่ม่วนบ่ เรื่องมันเกิดจากไผ เกิดจากไผล่ะ หลายๆ คลิปคือกัน บ่เคยเว้า อด มีแต่คนมองกูว่า เออ ทิ้งขว้างลูกจั่งซั้นจั่งซี้ เช็ดขี้เช็ดเยี่ยว แม่ไปร่าเริง ก็มีข้อตกลงกันมาแต่ชาติใดแล้ว หลายสิ่งหลายอย่าง สิให้เว้าถึงหมดบ่ สิเว้าให้เว้าเลิกกว่าหั้นบ่ เว้าไปอายไทบ้านเขา สิให้เว้าบ่ เว้าออกไปนี่ทุเรศน่าเกลียดมากเลยเด้ ทุกคนน่ะ ถึงบ่เฮ็ดยูทูบเขาก็มีข้อดีและข้อเสียกันเบิด สิออกมาเว้าเฮ็ดหยัง ออกมาเฮ็ดหยัง คิดว่าเว้าแล้ว เออ เรียกเรตติ้งติ หรือทำลายอีกฝ่ายหนึ่งแล้วเจ้าของมีคุณค่าสูงขึ้น ถ้าเฮ็ดก็เฮ็ดไป บ่ได้ว่าอยากเฮ็ดเฮ็ดไป บ่สงสารคนพิการที่นอนอยู่ตรงนั้นก็เฮ็ดไป บ่รับรู้ความรู้สึกของเขาก็เฮ็ดไป ที่แม่น้อยบ่เว้าบ่เถียง สงสารความรู้สึกย่ากับปังปอน สงสารคนพิการ ที่บ่อยากออกมาเว้า ถ้าคุณเฮ็ดบ่ได้คุณก็คุยกับอ้ายคุณ เพราะมันเป็นลูกของอ้ายคุณนำ มันบ่แม่นลูกฉันคนเดียว เว้าไปติล่ะ ยื่นคำขาดกับอ้ายไปติล่ะ เลี้ยงบ่ได้ก็เอาลูกมึงไป บอกมันติล่ะ มันก็มีเมีย มันก็มีครอบครัวของมันคือกัน เออ อีหยังวะ บ่จบบ่สิ้น เห็นเขาเขียนเขาเม้น เห็นอยู่คือบ่ตอบล่ะ ตอบออกมาติล่ะ ตอบคือเขาบอกติล่ะ ตอบออกมาเป็นข้อติล่ะ จะได้ไปตอบอีก ตอบออกมามันสิได้ยาวไปอีก ตอบมา คันแน่ใจว่าเจ้าของอะ 100% นะ ถ้าคิดว่าตัวเอง 100% ดี 100% นะ ไม่มีบาดแผลเลยนะ พูดออกมาเลย ข้อยสิได้เว้าทุกเรื่องคือกัน ข้อยบ่ได้บอกว่าข้อยดีเด้ ข้อยก็บอกแล้วว่าข้อยชั่ว แต่ในสิ่งที่ข้อยชั่ว ข้อยก็เฮ็ดเท่าข้อยเฮ็ดได้ เจ้าสิมาขูดเลือดออกกับปู เงินบอกว่าเงิน 5,000 ไม่เพียงพอ มึงเป็นไผมาตัดสินกู มึงเป็นไผมาตัดสินกู บ่พอมึงก็จ่ายแทนติล่ะ ถ้ามึงเดือดร้อน จ่ายแทนกูติล่ะ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ก็ตามไปเบิ่งแหน่ค่ะ ถ้าผู้ใดเห็นด้วยกับนางก็ไปเขียนเม้นไว้โลดว่าแม่น้อยชั่ว แม่น้อยบ่ได้ว่า เกินไปไหม เก็บความหวังดีของเจ้าของน่ะ ไปไว้ดูแลครอบครัวเจ้าของก่อนบ่ ตอนนี้ครอบครัวเจ้าของถ้าดีก็ดีไป อย่าตกต่ำและอย่ามีปัญหานะ รวมทั้งคนที่ตอบคอมเมนต์นำ เออ บ่อยากยุติบ่ ไงมาต่อล้อต่อเถียงนะ ยังมาต่อล้อต่อเถียงนะว่ากูทิ้งลูก กูทิ้งลูกแล้วเพราะอีหยัง นี่อยากรู้บ่ล่ะ ให้กูเว้าหมดบ่ล่ะ เรื่องอีหยังเกิดขึ้น อย่าคิดว่าตัวเองดีนะ ตัวเองก็บ่ได้ดีเกินฉันนะ มันม่วนติ มาเถียงกันเรื่องทางนี่ ทางโซเชียล ฮะ มันม่วนติ เฮ็ดไปน่ะ คิดถึงหัวอก สงสารบ่ มีความเมตตาบ่ คนพิการนอนแงบๆ อยู่นั่น มีความเมตตาบ่ ไสบอกว่ามีความเมตตา เฮ็ดทุกอย่างด้วยความฮักและความเมตตา นี่บ่ความฮักและความเมตตา เอาออกมาทางโซเชียลจังซี่ติ ข้างในคือเคลียร์กันแล้ว คือเว้ากันรู้เรื่องแล้ว คือเอาออกมา แล้วคิดว่าบ่แม่นลูกคนอื่น ลูกคนอื่น เลือดของอีน้อยน่ะ 50 เปอร์เซ็นต์ ถ้าสูบคืนได้สิสูบคืนให้หมด เออ 50 เปอร์เซ็นต์น่ะ มันสูบได้บ่ล่ะ มันสูบคืนบ่ได้ และอีก 50 เปอร์เซ็นต์น่ะมันเลือดไผ ทำไมไม่เคลียร์กันกับอ้ายเจ้าของ เว้านี่คือจั่งเฮานี่ชั่วหลาย เฮานี่บ่มีดีเลย เฮาอีหยังเนี่ยทุกอย่างเฮาเลว เลว เลว โอเค ถ้าว่าข่อยเลวนะ ข่อยบ่มีความรับผิดชอบนะ สิให้ข่อยเฮ็ดแบบเดิมบ่ ที่ผ่านมาข่อยเคยเฮ็ดเพราะไผ ข่อยเคยดูแลแล้วไผเป็นคนเว้าแล้วข่อยบ่ดูแลอีกเลย เป็นเพราะปากไผ ข่อยเคยเฮ็ดมาแล้วนะ จะให้ข่อยเฮ็ดแบบสมปากที่เจ้าเว้าอีกบ่ ไม่รับผิดชอบเลย เฮ็ดได้เด้ ข่อยเฮ็ดได้แล้วเด้ เพราะข่อยก็เต็มที่แล้วเด้ เหลืออดแล้วเด้ เอาไปเลย ไผสิว่าข่อยชั่ว สิไปลงข่าวหน้าหนึ่งก็เอาเลย ข่อยพร้อมตอบทุกข้อ ข้อใดผิดข่อยยอมรับว่าข่อยผิด แล้วข่อยสิถามกลับคืน เจ้ามีดีทั้งร้อย ร้อย ร้อยหมดเลยบ่ คนในรอบในบ้านเจ้าน่ะ 100 เปอร์เซ็นต์ บ่มีแป้วเลยบ่ ฮะ ชีวิตครอบครัวดีบ่ล่ะ มันดีบ่ล่ะ เอาใส่ออกมาเว้าข้างนอก สงสารหลานบ่ ใส่ปากคือว่ารัก ปากว่าอีโตน มันดีบ่ล่ะ ออกมาเว้าบัดนี้ มันดีบ่ ไผเป็นคนเริ่ม พอเริ่มแล้วน่ะ บ่เคลียร์ ฟ้องเอื้อย ฟ้องไป ฟ้องไป เอื้อยมาเม้น มาเม้นกูก็บ่ได้ย้านเด้อ กูสิบอกให้ มาวัดประวัติกันโลด แน่จริงก็มานั่งอัดคลิปว่ากันโลด ด่ากันโลด ด่าเล่นกันไปเลย ให้ไทบ้านเขาม่วน เป็นเดอะซีรีส์ ภาค 1 ภาค 2 ภาค 3 ไปเลย มักจั่งซั้นแม่นบ่ชีวิต ย่าเพิ่งประสบอุบัติเหตุ มึงก็สร้างเรื่องทันที แต่ว่ากูบ่ดูแล ถึงกูบ่ได้ให้เงิน ให้พรมันดูแล กับข้าวกับน้ำกูก็ส่งให้ ลางเทื่อกูก็ให้เอื้อยส่งให้ ลางเทื่อกูก็ให้ลูกสั่งของไป มึงจะให้กูให้แบบว่า โอ้ย หมูเทื่อละ 100 โล พุ้นบ่ มันก็บ่แม่น กูก็บ่ได้ทิ้งความเหลียวแลอิหยังเลย เสียใจบ่พี่น้อง คุยกันกับลูกมื้อนี้ มื้อวานนี่ ยามเว็น แม่พินก็นั่งอยู่นี่ ในห้องข่อยนี่ ฮู้ข่าวว่าย่าล้ม ย่าให้ปังปอนน่ะโทรมาหาบีบี แล้วก็ถามบีบีว่าแม่รู้ไหมว่าย่าล้ม แม่รู้แล้ว แม่เลยให้หนูสั่งของ สั่งขนม สั่งปลาไปให้ย่ากิน สั่งของไปให้อาอ้อย สั่งขนมไปหาอาอ้อย สั่งของไปพี่ปอน คุยกันเสร็จสรรพ ลูกโทรไปเสร็จ บัดนี้แม่ก็เลย ค่ำแล้วแม่ไปกินข้าวก่อน ไปกินข้าวกับผัว กลับคืนมา มานั่งอยู่ในอันเตียง ว่าสิเบิ่งหนังฟังเพลง ลูกอันไปเห็นเม้นบัดนี้ ลูกส่งเม้นมาหรือว่าผู้ใดส่งเม้นมาก่อนนี่ล่ะ ข่อยเห็นเม้นก่อน เพราะว่าอีนั่นเม้นในห้อง ในช่องอาอ้อย แล้วมาเม้นช่องข่อย บัดนี้ข่อยได้ขึ้น อ้าว ว่ากูไปกินเที่ยว บ่ดูแลลูก มึงเป็นไผ กูถามมึงแหน่ อีอันเนี้ย มึงเป็นไผ ถ้ามึงเดือดร้อนหลาย มึงก็จ่ายค่าเลี้ยงดูซอยไปเลย คันมึงเดือดร้อนมาก แล้วบัดนี้คนเฮาน่ะ เวลาไปตอบเม้น คิดติล่ะ คิดถึงผลกระทบ แล้วมันบ่แม่นแค่เม้นนี่เม้นเดียวพี่น้อง คนที่เป็นแฟนคลับแม่น้อย แล้วแม่น้อยเคยขอร้องเข้าไปติดตามน่ะ ผ่านหูผ่านตาเพิ่นก็ต้องเห็นบ้าง ข่อยบ่ดูแลหม่องใด สิให้ข่อยเว้าหมดบ่ สิให้ข่อยเว้าหมดบ่ ข่อยส่งของไปให้ แล้วเกิดอิหยังขึ้น แล้วรอบหลังข่อยส่งของไปให้ แล้วเกิดอิหยังขึ้น งอน งอนก็งอนไปติ น้อยใจก็น้อยใจไปติ เอ้า ข่อยบ่ได้ผิดเด้ อิหยังนักหนา ให้ข่อยเว้าให้หมดบ่ล่ะบัดทีนี้ หม่องใดที่ข่อยบ่ดูแล ลูกน่ะ ลูกข่อยน่ะ มีเลือดข่อยครึ่งหนึ่ง บัดที่อันคนที่บ่แม่นสายเลือดหรือบ่แม่นเลยจัก 100% น่ะ เจ้าคือดูแลโดยบ่เว้าบ่ถามเลย เจ้าคือบ่ทวงบุญคุณมั่ง คันสิเว้าน่ะ ให้ข่อยเว้าทั้งหมดบ่ล่ะ คลิปนี้แม่น้อยก็บ่ได้อิหยังเลย แต่ว่า โอ้ย มาเป็นแม่น้อยเถอะ จะบ้าตาย บ่จบบ่สิ้น ล่าม ล่ามซะเหลือเกิน ออกมาเว้าติล่ะ ถ้าบ่อยากมันพิมพ์ก็บล็อกมันติล่ะ มันเป็นเจ้าของช่องก็รู้อยู่ ก็แสดงว่ามึงเห็นชอบนั่นติล่ะ หรือจั่งใด อย่าบอกว่าเฮ็ดบ่เป็น หรือบ่ต้องบล็อก บ่ออกอธิบายติล่ะ ออกมา อธิบายมันตรง สิเอาจั่งใดล่ะ ไปเมืองไทยแหวนเพชรก็ซื้อให้ทั้งสองคน คิ้วก็พาไปเฮ็ด เที่ยวก็พาไป เสื้อผ้าก็ซื้อให้ อิหยังก็ซื้อให้ ก็เฮามี เฮาจั่งได้ตอบแทน มึงสิให้กูตอบแทนตลอด 24 หายใจนี่บ่ กูมีเท่าใดกูก็ทุ่มเทหมดเลยบ่ จั่งสิถูกใจ คันคนชังเฮานี่ เฮาเฮ็ดจั่งใดมันก็บ่ถูกดอก เพราะคนมันบ่ถูกกันมาแต่ชาติใดแล้ว เขาซังเฮามาแต่ชาติใด เฮาก็ซังเขาในชาตินั้น มันสิเฮ็ดจั่งใดมันก็บ่ถูกพี่น้อง ใสปากว่ามีคุณธรรม ใสปากว่าจั่งซั้นจั่งซี้ คนเฮาไปวัดฟังธรรม มันควรจะแยกแยะออกเด้ สงสารย่าน่ะ ลาวเพิ่งล้มน่ะ แล้วลาวมารับรู้เรื่องนี่ มันควรบ่ล่ะ เฮาฮู้แล้วเฮารับได้บ่ล่ะ ถ้าเขาเป็นเฮาบ้างล่ะ เขาสิทนได้บ่ล่ะ เอ้า บ่จบก็สิอัดแม่นซุมื้อคือกัน เอาติล่ะ ม่วนเด้ล่ะ สาวใส่ชาวบ้านเบิ่ง เดอะซีรีส์ม่วนหลาย เอามาเลย บ่ต้องมีความดีเลย แต่ความชั่วๆ กันมาจานโลด มาประจานกันโลด เฮ็ดมา กูบ่มีหยังที่สิเสียแล้ว กูเมื่อยแล้ว ต่อให้กูเฮ็ดดีให้ตายน่ะก็บ่ดีดอก หันหลังมากูก็ชั่วคือเก่า ในเมื่อคนมันบ่คิดที่จะ คำปากว่าอภัยกันนี่ ให้แบบมันเดินมาคนละครึ่งแล้วมันไม่ครึ่งไง มันครึ่งแบบหันหลังน่ะ มันก็เหมือนเดิมแหละพี่น้อง ลูกข่อยตอนนี้นะ สภาพจิตใจเป็นจั่งใด แล้วพ่อมันน่ะ พ่อมันเป็นไผ เป็นอ้ายเจ้าบ่ เป็นเลือดเดียวกันกับพวกเจ้าบ่ เจ้าคือสิมาเอาแต่อันแกล้ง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 แต่ข่อยแท้ ให้ข่อยเอาข้อความบีบีออกมาเว้าบ่ล่ะ สาเหตุที่บ่ให้ลูกมาเมืองนอกเพราะไผ ไผเป็นคนกรอกหู ไผเป็นคนเว้า ให้ข่อยออกมาเว้าบ่ แล้วเป็นหยังข่อยบ่เลี้ยงดูในช่วงนั้น หลังจากที่ค่อยๆ ลองเลี้ยงดู คนเฮามันต้องมีเหตุผล เจ็บแล้วฮู้จักจำ เจ็บแล้วบ่ฮู้จักทนก็คือควาย ข่อยยอมเป็นควายรอบสอง เพราะลูก มันทิ้งบ่ได้ จั่งใดมันก็เลือดของเฮา แล้วสิมีอิหยัง 5,000 ก็ไม่เพียงพอหรอก คันซั้นมึงก็ไปบอกพ่อเขาติล่ะ จ่าย 20,000 ติล่ะ กูจะได้จ่าย 20,000 นำ เฮ็ดได้บ่ล่ะ ถ้าเฮ็ดได้แล้วค่อยมาเห่า บ่ได้หวั่นเด้ ขอให้มันอยู่บนความจริง ขอให้มันอยู่ในสภาวะที่เป็นจริง สิมาเว้าอีหยังล่ะ เข้าไปเบิ่งโลดพี่น้อง คลิปแกงหน่อไม้นั่นล่ะ เข้าไปเบิ่งเลย แล้วไปตัดสินเอาโลด ถ้าข่อยชั่วก็ไปพิมพ์ด่าโลดพี่น้อง เกิน โพดเกินแล้ว โพดเกินหลาย แม่น้อยขอโทษหลายๆ พี่น้อง ตลอดระยะเวลามานี่ แม่น้อยเก็บกดแค่ใด มันมีแต่ข่อยคนเดียวนี่บ่ต้องรับผิดชอบ ต้องแบกอยู่เทิงบ่า ฮะ พ่อมันเคยแบกบ่ ถามแหน่ มีอิหยังเจ้าคือบ่ถามอ้ายเจ้าแหน่ เจ้าคือบ่เว้าแหน่ ว่าเวลาข่อยให้เจ้าคือบ่เว้าแหน่ เวลาแฟนถามว่า เอ้า แล้วที่แม่ใหญ่น้อยให้นั่นนี่ คนอื่นก็คือคนอื่นไง คุณตอบไง ก็คนอื่นไง เจ้าเว้าแบบนี้ ข่อยก็สำนึกมาเลย ตั้งแต่ข่อยกลับมาจากสวีเดน กลับมาจากเมืองไทย โอ้ อันนี้กูเฮ็ดให้ อันนี้กูพาไป บ่เคยเที่ยวไสกูก็พาไป อยากกินกุ้งหรือกูก็สั่งให้กินแบบพิเศษ เพราะว่าคิดว่าเขาเลี้ยงลูกเฮา เฮาบ่ได้ตอบแทนเขามาหลายปี เฮาก็ตอบแทนไป สิ่งที่เฮาเฮ็ดได้ จะให้มันตอบแทนแบบว่า เอาหน้าที่ต่อหน้าที่ เอาอิหยังมาขึ้นตาชั่งกันทั้งหมด มันบ่จบดอกค่ะ มันบ่เพียงพอดอก มันเฮ็ดบ่ได้ดอก ข่อยมีเงินเป็นล้าน หรือว่าข่อยมีเงินเป็นพันล้าน ข่อยเอามาให้เจ้าก็ผิด ข่อยก็ผิดคือเก่า ข่อยเฮ็ดจั่งใดข่อยก็ผิดคือเก่า คนเฮามีทั้งความดีและความชั่ว แค่ว่าบ่กี่เดือน พอข่อยส่งบ่ไหวนี่ ข่อยเป็นบุคคลที่ โอ้โห เลว เลวเลยเหรอ ในขณะที่ข่อยยังโอนเงินให้อยู่นี่ ในคอมเมนต์หรือคำเว้าเจ้าในคลิปนี่ ลางเทื่อเจ้าก็เชือดเฉือนข่อย ทั้งๆ ที่ข่อยให้ เจ้าคือบ่ชี้แจงกับแฟนคลับแหน่ว่าข่อยให้อยู่ เจ้าได้เงินอีหยังแหน่ เจ้าคือบ่เว้า คันเจ้าเลี้ยงบ่ได้ เจ้าคือบ่บอกพ่อเขา สนธิสัญญาในการเขียนใน แม่ใหญ่น้อยต้องดูแลลูกทั้งสองคน ข่อยบอกพ่อมันมื้อไปหย่าว่าเขียนให้ข่อยซะ ข่อยสิเอาลูกมาเมืองนอก ถ้าบ่เขียนจั่งซี้ ข่อยเอามาเมืองนอกมันยาก ข่อยสิเอาไปส่งสถานทูต ผู้ใดเฮ็ดเรื่องมาเมืองนอกถาวรน่ะ เขาสิถามเลยมีลูกอะไรอะไร ใคร ลูกอยู่ในความปกครองของใคร เพื่อว่าเฮาเอาลูกมา มันสิเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ แต่ว่าหลังสนธิสัญญาล่ะ อย่าให้เว้าหลาย กางเกงในตัวหนึ่งน่ะ อย่าให้ข่อยเว้าหลายเด้อ หลายกว่านี้น่ะ ให้ข่อยเว้าบ่ โอ้ ให้ข่อยเว้าบ่ มาโพดมาเกินแท้พี่น้อง มาโพดมาเกินแท้ หุ้มกินแต่ข่อยผู้เดียวแท้ แสดงว่าบักปอนนี่ข่อยไปสีออกมาจากพุ้นบ่ หินแห่ติ บ่มีเลือดนั่นเลยบ่ บ่มีเลือดกุลทิพย์เลยบ่ 50 เปอร์เซ็นต์ มีแต่เลือดบุญเชิญนี่ติ 100 เปอร์เซ็นต์น่ะ คุยกับอายเจ้าของบ้างดิ เลี้ยงบ่ได้ก็มันหาติล่ะ พ่อมันมีมันสมองอยู่ พ่อมันก็เป็นคนคนหนึ่ง ถามพ่อมันติล่ะ มันสิรับผิดชอบแบบใด ทุกสิ่งทุกอย่างโยนให้ข่อยคนเดียวเลยเหรอ ข่อยนี่ชั่ว ข่อยนี่ผิด ข่อยนี่เลว ข่อยเคยบอกว่าข่อยเป็นคนดี แต่ในความที่บ่ดี อันใดข่อยหยิบยื่นให้ ข่อยก็หยิบยื่นให้หมด มักแม่นบ่ นั่งด่ากันทุกมื้อนี่ มันมักแม่นบ่ ขอโทษพี่น้องหลายๆ เบิ่งแล้วพี่น้องก็คิดก็ตัดสินใจเอาเองแล้วกัน แม่น้อยเมื่อยค่ะ เมื่อยอีหลี